สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่สิบเก้านะครับพาพี่น้องไปเมือง บรรยากาศสีสัน มือเน่าสงกรานต์ของหมู่บ้านโนนจันทร์ ตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ผมกำลัง ย่างไปที่ ศาลเจ้าปู่ขุนศึกลือคำหาญนะครับเนาะ ซึ่งเป็นดอนปูตาที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ของชุมชนนะครับ นอกเขตหมู่บ้านติดติดบ้านนั่นแหละครับเนาะ เป็นดอนปูตาที่ ให้ความห่มเย็น กับลูกกับหลานชาวบ้านโนนจันทร์ของเรานะครับเป็นบรรยากาศเน่าทุกๆปีก็จะมี มือเน่าสงกรานต์นะครับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาไปบรรยากาศสีสันต่างๆ บริเวณงานนะครับไปเมือง ศาลเจ้าปู่ขุนศึกลือคำหาญน้ำกันครับกับผม ไปกันเลยครับบรรยากาศสีสันเป็นแนวไร เอาไปเมืองกันครับ พาพี่น้องไปเมือง บรรยากาศเน่าตุ่มโฮมพี่น้องชาวบ้านโนนจันทร์นะครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศ ก็จะ มีพี่น้องเราเตรียมอาหาร เตรียมน้ำหอมน้ำอบน้ำหอม เตรียมไว้สง น้ำพระคุณเจ้านะครับสงน้ำพระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็สงน้ำ ปู่ขุนศึกนะครับลือคำหาญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไผมีหยังกัดถือกันไปผมก็ได้ผลไม้ นะครับเนาะไปใส่เพล อาหารเพลเพื่อ ถวายพระคุณเจ้านะครับ ในมือเน่า บรรยากาศสีสันต่างๆก็เห็นพี่น้องเฮาเตรียมเอาหงอาหาร ผลหมอนะครับ อาหารจากทางคณะกรรมการหมู่บ้านจัดเตรียมนะครับเนาะน้ำส้มน้ำหวานตามที่มี บรรยากาศเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง
สวัสดีครับชายก สวัสดีครับ แหมพ่อใหญ่จอย เรื่องผู้ตาพ่อใหญ่โตมา เออบ่ได้ถือเงินมานำบัด การฝากเงิน จังโมงจังโมง เออจังโมง โอเค โอ้ยเก้าโมงกว่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ทางยังน่ะแม่ป้า ฮะ
ลือคำหาน จุดธูปจุดเทียนบอกคน ใช่เลยธูปเทียนอยู่ใช่ละเบิด ธูปเทียนใช่ละเฮ้ย
เทียนมันเพิ่นให้บ่ได้นะมาอยู่
คุณแม่บุญเพ็งธูปเทียนไปไหนหมดแล้วนี่
เอาถูกมาแล้วไว้มันใส่เฮาบ่ได้เอามาเว้ย
เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ อ่ามากราบมาไหว้ มาสรงน้ำปู ตามความเชื่อของลูกของหลาน โอ้ยสิได้ลบไปเอาปัจจัยนี่นี่
โอ้ยมันมายังมาจุดอีกแน่นอน
ฮะ
สงแล้วเว้ย
เออ
เขาไปให้ท่านใส่สงปูบอก เอ้า โอ้ ว่านี่สงบอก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 เอามา บานอันถ้าว่าจะเอามาถวายปูนเป็นยังไงถวายได้บ่ เอามาเบิ่ง พอถือมัน
ศาลเจ้าปู่ขุนศึกลือคำหาน
เป็นหยังดอกเนาะ
มึงแย่งลูกหลานชาวบ้านโนนจันทร์เท่านี้ละ
เอามันไหนว่าล่ะนะสอนมันนำแน่ล่ะ
ของหวาน ถวายเลยบ่
สบายเลยตัวจะเอาให้เพิ่นเสวยตัวผมเบากับเพิ่นแหละ ถือไว้ซะก่อน พอได้เบากับเพิ่นน่ะนะน้อย ว่าเมื่อเมื่อนี่เอามาให้ปูถวาย
โอ้ยสิได้ ลบเอา สาธุสาธุ
ใส่ละแนวอันเศษบาท
ไหว้ปู่ อาหารหวานข้าวมีจอมจอม
เออเอาแนวเศษมาให้แน่เศษมองนี่บอก พาพาพาหน่อยเอาพามาแม่นบ่
แม่นตัว
อ่านี่นี่นี่พาเพิ่นเอาไว้ให้เศษนี่
แล้วแล้ว
ไปเอามาบักหลายหนึ่งไหนถุงหนึ่งผุน
ว่าพวกเขาไปใส่เนาะหัวบุมีก็ไปใส่แล้วเนาะสร้างเป็น
ถือไว้ถือไว้ เออบอกเขาจังว่าน่ะว่า
<laughs>
ไอ้ใส่ไอ้นี่นี่ ถ้วยสดถ้วยสดน่ะ
ในป่าเอาของมาถวายเพิ่น
เออ
อาหารหวานข้าว
เออปูอาหารหวาน
ให้โศกๆมันมันเฮงๆ
ว่าจะมาถวายปูนี่ล่ะ
เอาเข่งๆนี่บ่นุ่มสิมานี่
โอ้ย พี่เจก็บอกเขาล่ะหายากไป
<laughs> ป้าจอมแล้วว่าจะเอาเข่งๆแล้วว่า
เอามาถวายน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำลังเตรียม เอ่ออาสนะสำหรับพระสงฆ์ฉันเขาฉันเพล เอ่อเลี้ยงเขาพระเพล
เฮ้ย
ธูปเทียนมาแล้วธูปเทียนมาแล้ว ก็จุดจักดอกเลยไหมป่า
เก้าเก้า ก็แล้วเก้าก็แล้วแต่
ฮะ
เก้าดอก
เอาจักสิบสามเลยอีบ่
หลานเอ้ย มันว่าเก้ากับเก้า
เอารถมันมอเตอร์ไซค์มาอีกบ่ ยืมนึกว่าเอาของเนี่ย สตาร์ทมือหรือว่าสตาร์ทอะไรนี่ โอ้ย เดี๋ยวจุดธูปบอกปูก่อน อ่ะเก้าดอกใช่ไหม ห้า
น้ำน้ำเฮาก็บ่ได้เอามาใส่ละน้ำมันซื้อมาไว้ใส่นอขวดน้ำเฮามันซื้อมาไว้ใส่นอบัก เออเออเออเอามาเลยค่ะขวดนึง
แต่ละไฟไฟ
นี่เด้ไฟลูก
จุดเลยบ่
จุดเลย
ธูปบอกปูก่อน
ขอเอาพรไทย พรพาพรหยังปูเฮานี่สุดยอดได้ลอตเตอรี่เหลืออยู่ห้าร้อยขายวันที่สิบห้ามื้อเดียวเซ็ตเลยปูเอ้ย
งานการเนี่ย อ๋อ
จังไดจะว่า มาแต่ใส่แล้วมาขึ้นโลก อีหยังเฮ้ยเอามาให้ปูแน่เฮ้ย
ห่วยสาโทสาโทให้ปูเฮา
ว่ายมันสิเมาก่อนเด้
เซ่เลยเซ่เลย
มันมักเท่าไดมันมักเท่าได
เออ
แม่นบ่
เออ
บ้านพาเซ่
ปูเด้อภาษาโทษหอมเด้อปูเด้อ
ของมาควรยังปูเฮาได้นั่น
มันแห้งนะปูเด้อเออ เออ
ขันหมากที่เราบ่ได้เอามาให้ยา
นอ
สาธุ
ขันพวกเฮาบ่เขี่ยวหมากก็จังซั่นล่ะ
ความเคารพนอบน้อมเป็นลูกเพิงลูกเทียนปู ดีไม่แห้ง มันการมันงานมันเงินมันทอง อ่า แอมแปะไปน้ำเทได้แต่ละ เกิดอยู่บ้านนี้แล้ว <laughs> มันหวานเฮงๆ เออ จุดธูปจุดเทียนแล้ว โอ้ยไปเอาปัจจัยก่อนลืมปัจจัยยังวะ นี่เราเขาล่ำกว่า <laughs> โอ้ น้ำซ่าเป็นเป็นตาเสียบแต่ไหมน้ำซ่าเห็นไหม ยินไม่เรียกเป๊กมั้งล่ะ น้ำซ่าน้ำซ่าโอ้ สุดยอดหลาย
สมุนไพรของแท้
สมุนไพรของแท้เด้
นี่ยังตัวนี้
อย่างหมูเป็นโตค่ะ
หมูหมู
ย่างหมูโอ้ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพนี่
เออ ค่ะเบิดบ้าน
บ่โอ้ วันมีเจ้าภาพ อันนั้นต่างหาก เฮ็ดครัวเตรียมกับข้าว